130 ข้างหน้ากระทันหันโยก
โอ้โห โอ้โหเธอเนี่ย้
โอ ย
สุดยอดเลยทำให้ตกใจเลยเนี่ย
ตกใจไหมนะเฮีย
<laughs> ตกใจสิ <laughs> มาสามเลนเลยโอ้โห
โอ้
สุดยอดสุดยอด
สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับผมส้มเช้งครับในช่อง AC Power Channel ครับวันนี้ FC เรามาจากที่ไหน
อ๋อมาจากลาดพร้าวก็วิ่งมาตามทางด่วนเนี่ยผมชื่อสุธี
ครับเฮียติดตามผมมานานแล้วหรือยัง
นานมากตั้งแต่เองมีคิ้วสีดำติด
นี่ตัวจริงครับเฮียสุธีตัวจริงนะครับเฮียบอกว่าขับไม่ได้เดิมๆมันไม่แจ๋วต้องมาเติมซะหน่อยวันนี้จัดชุดใหญ่ไปพอสมควรวันนี้จัดเป็นชุดโช้คหน้าเป็น OEM 2.5 โช้คหลัง sub tank ปรับ8สปริงหลังจาก Profender และ Signature จากร้านเราครับขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับเฮีย
กันโคลง
นี่กันโคลงจาก
นี่
AC Power เราครับทั้งหน้าหลังนะครับเฮียพร้อมแล้วหรือยังครับ
พร้อมแล้วจ้ะ
พร้อมแล้วเราไปกันเลยครับถือล้อนะครับทำจาก AC Power เราจะสูดล้อแบบนี้เนียนๆตรงๆปล่อยมือได้ตรง ชิวๆหลบหน่อยนี่ด้วยนะครับ
นี่ฉันจำได้เลย YouTube เนี่ยเธอขึ้นตรงนี้ตลอด
ครับ อันนี้
เดี๋ยวจะมีตีโค้งอย่างเงี้ยจำเธอตามเธอมาตลอดเลย
เฮียดูทุกคลิปจริงๆนะครับเนี่ย
<laughs> เนี่ยโค้งนี้ฉันก็จำได้ประจำเลยเธอเดี๋ยวจะมีโยกตรงนู้นหน่อยบอกว่าต้องโยกหน่อยอะไรเงี้ย
ต้อง ครับเฮีย ต้องโยกตรงนี้หน่อยไหมเฮียตรงนี้หน่อย โยกเลยครับเฮียโยกเขาหน่อย โยกเขาหน่อย
<laughs>
เป็นไงครับเฮีย
โอ้สุดยอดเลยเยี่ยมเลยแล้วได้ข่าวมาด้วยนะว่ามีหลายคนอ่ะยางแตกอ่ะแต่รถยังทรงตัวได้ไม่พลิกคว่ำ
ถ้าโยกมันก็หนึบ ครับ ใช่เลยครับเฮียเป็นข้อดีของกันโคลงขั้นเทพ AC Power นะครับ
เออ
ยางระเบิดยังสามารถวิ่งต่อได้โดยที่รถไม่เสียการทรงตัวเข้าชิวๆครับ
โอ้โห
Fortuner เขาเข้าซ้ายเราเข้าขวาโค้งนอกขับแบบสบายๆยกมือให้ด้วยหนึ่งมือ
อันนี้ฉันก็จำได้
นะครับ
เคยจับประจำเลย
เนียนๆนะครับเข้าไปแบบ
เนียนเลยเนียน
สบายๆอย่างข้างหน้านี้เฮียโค้งซ้ายหักศอกนี่เราเข้า100ไม่ยกไม่เบรกเราเข้าได้เลย นี่ครับผมเข้ามือเดียวให้ดูนะฮะไม่ยกไม่เบรกเราก็เฮียก็แค่เพิ่มพวงมาลัยหน่อยนึง
เออ
นะครับเพิ่มพวงมาลัยเข้าไปหน่อยนึงมันก็เข้าให้เราแบบสบายๆไม่ยกไม่เบรกแล้วเข้าลายนอกเป็นลายที่คนเขาไม่ค่อยเข้าเพราะมันเข้ายากถ้ามันบานออกก็คือ barrier
อืม
แต่อันนี้เราเข้าแบบในโค้งไม่รับเข้า100รถเราเข้าได้แบบชิวๆ
แต่ขอบอกนะที่เธอขับมาทั้งหมดเนี่ยผมไม่มีทางขับแบบนั้นอ่ะผมขับแบบคนแก่ไปได้เรื่อยๆ
ครับ <laughs> ครับเฮีย
งั้นทำให้ผมมั่นใจว่าไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นแน่นอนผมเลยมั่นใจว่าขนาดอย่างนี้นะคุณยังไปได้สบายเงี้ย
มันเข้าได้แบบนุ่มๆเลยครับเฮีย
มั่นเลยอ่ะ มั่นใจมากเลยอะเรารู้ว่าเราขับรถแบบระวังมากๆไม่มีขับแบบนี้แต่คุณขับอันตรายมาอย่างนี้ยังสบายๆแล้วผมจะไปมีปัญหาอะไรอ่ะคุณโชว์ให้ผมเห็นแล้วว่า
ครับ
ขนาดในสถานการณ์ที่อันตรายอันตรายยังสบายแต่ผมไม่ขับแบบนั้น
ครับ ครับเพราะนั้น
อยู่แล้วยิ่งมั่นใจมากเลย
ยิ่งมั่นใจได้เลยว่ายิ่งปลอดภัยแน่นอน
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นขับขี่ปลอดภัยครับมั่นใจกันโคลงพร้อมช่วงล่างจาก
ถูกต้องเลย
AC Power ครับ
แนะนำว่าให้มาหาคุณส้มเช้งนะเขาเป็นคนดีและซื่อสัตย์งานเขาดีมากมาใช้งานเขาได้เลยดีมากๆ
ครับ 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 ครับผมกับเฮียสุธีไปก่อนคลิปหน้า EP หน้าเราจะเจอกันในคลิปอะไรในรถอะไรแล้วก็จะมีความรู้เพิ่มเติมอะไรแบบไหนฝากด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับเรียบร้อยนะครับเฮีย
โอเค
ถูกใจนะเฮียนะ
เฮ้ยถูกใจเด็ถูกใจมึงมาตั้งนานละ
ครับเฮีย ขอบคุณเฮียมากๆครับ